นะครับก็อยู่ผมต่อแต้มดั้มซิ่งครับ นี่ก็ทอทง ขั้วแบตหักครับ เอาเด้อ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวน้องกลางมาให้ธงเดี๋ยวตอนนี้ก็ขวางลำนะครับจันชูจะจะมาดึงรถ ตอนนี้ก็จะห้าโมงเย็นแล้วครับ จันชูจะมาดึงรถโม้ปูนครับรถโม้ปูนพอดีติดครับนี่ติดอีกแล้วพี่น้อง แต่ตอธงขั้วแบตแตกครับอ๋อขั้วแบตมันแตกแล้วรถมันดับนะมันก็ขวางลำอยู่ น่าจะไปได้อยู่ <coughs> อ้อมมาข้างหลังเอา <coughs> โอ้ยเป็นอย่างโควิดแดกกูแล้วบ่ป่ะ <coughs> ไม่ได้หรอกนี่เฮ้ยได้อยู่ ได้ไหม น่าจะได้อยู่ครับ รถปูนติดเยอะ ที่เด็ดทอทง เป็นไหนครับ เปลี่ยนเลยถอดเลยบางนนมาแล้ว
มันดับบ่ อะไรอ่ะจะได้ไหม
เออถอดเอาแต่ไอเนี่ย
เอาเราเดี๋ยวนี้
ยกมัดเลยหวานทั้งหมดเลยก็ได้ จะไปดึงรถโม่ครับ
ไม่ได้เที่ยวแบบนี้
ฮะ
ไม่ได้เที่ยวแบบนี้
เออเนี่ย <coughs> ดึงเสร็จห้าโมงพอดี
ต่อ เงียบ
โอ้โหไม่ได้มองเลยเนี่ย
อ้อมเลยพี่ อ้อมไปข้างหลัง ย้อนแสงอ่ะ โอ้หนอ กำเฮ้ย
ตายวินเทจ
โอ้ย สไตล์วินเทจเกษตรอินทรีย์
ได้ไหมนี่
เม็ด ประกับเบ้
อืม เอาไปได้
จะได้ไหมนี่ หมุนไม่ได้นะนี่เกลือมันกิน ได้ไหม
ตัวนี้ด้วย ล็อกเอียงคันนี้ม้วนได้เนี่ยหวานมาแล้ว
ได้ลองดู
มันเนี่ยปัญหา
มีสองอันเนี่ยมีเนี่ยอีกอันแต่นี่น่าจะหนักกว่า
เออเดินเพลมมากว่ะ ฮะ
บาน
เข็นให้แกอ้อมแล้วก็เข็นหน่อยได้ไหม ฮะ เข็นไป
เออรุ่นตุกมุนได้จัน
เข็นเข็นกระตุกไปเลย
ไป
พี่โช พี่ เข็นรถมันหลบทางพี่หน่อยอ่ะ พี่จะได้เดินไปได้ขั้วแบตแตก ไอ้ขั้วแบตมันหัก ฮะ เสียบอยของขึ้นแล้ว ขับรถมาเปิดจมูก ไอ้เจนคลาดซันเดย์เหยียบคลาดก่อนลูกพี่เออบึด บึดเลย เดี๋ยวไปดึงรถปูนครับนะ พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
ลากออกบอย
ปูนจนเต็มอัตราแล้ว แต่คันนี้ไม่ได้ปูนออกนะเมียเนี่ย
เดี๋ยวหม้อน้ำระเบิดเหมือนตะกวัน
รถไหน
ลากปุ๊บลากปุ๊บหม้อน้ำปุ๊บเลย
เลิกกาไปเจียนดิ
ฮะ
<laughs> เลิกกาไปเจีย นู่เมียนระบอด มูมูมูราโท คืบคืบ ปู ปู
เอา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 ได้บอก
อะไร
ด้านโน้นเปล่า
ดันตรา
ไม่ไปขุดเอาดินนั่นก่อนใส่รถดำ
ยี่ ให้รถดำดึงนะ
ไม่ ใส่รถดำเฉยๆ
บ่
รถดำเจ็บ อ๋อ
ขุดใส่รถดำ
เอารถดำดึง
อันจารี อะไรครับ
เฮ้ยเอานิ่มๆแค่นู้น
ขุดใส่รถพี่เอาไปเทก่อน ไม่รู้งงเหมือนกัน
ตรงนี้ก็กลับรถไม่ได้
โอ้ยนอนอชีวิต
มันมีหมองกลับแล้วเนาะ กลับรถของไหน เฮ้ย มันเป็นที่โคนเลย
หนึ่งสอง กำ
ทำไมต้องทำด้วยเมย์ดิ
รถปูนติด พี่บอยขวางไอ้นั่นก็แบตแตก ไปพี่ ไปเลยไปเลย ต้องต้องต้องเดินหน้าไปเอาตูนมาพี่ เดินหน้าไปเอาตูนมากลับได้อยู่ ตูนไม่จมหรอก พอ หลังคา ป้อยป้อยป้อย เลยมาเลย <laughs> ค่อยละอายเขา โอเคครับ น่าจะขุดดินตรงนั้นออกก่อนนะครับ เออต้องต้องที่ก็ต้องขุดดินนี่ออกก่อนเพราะว่า รถปูนจะได้ถอยไปฝั่งนั้นเนาะแล้วต่อรางเอาเนาะ มันวิศวะเต็มนี่หว่าตอนแรกพี่จะว่าจะมารับเหมาทำอันนี้เลยแต่ว่า
ไม่ช่วย
<laughs> วิศวะกะวันละกะวันละขวด ว่าเดี๋ยวรถปูนมาลงตรงนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวจะ ขุดดินนี้ออกแล้วให้รถปูนมายืนฝั่งนี้เอานะยืนตรงนี้แล้วก็ต่อรางข้ามเอา มันดีกว่าโคโดดิยังลึกเลย อื่นฝืนตั้งแต่เนี่ยไปเนาะ ไปแล้วครับเสี่ยบอยโอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็จบเป็นเท่านี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับตอนนี้ก็รอจันชูโกยดินครับผม